ก็ขอกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้พวกช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยนะคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาแจกอั่งเปาแล้วกันนะตัวนี้นะครับเห็นที่ผมเข้ามาในเกม Picking Go นะครับตัวนี้เป็นกิจกรรมนะครับผมก็จะมาแลกแล้วก็มา แจกในรูปแบบอั่งเปาแล้วกันนะครับตรงนี้นะโอเคนะครับสำหรับคนที่อยากเล่นเกมนี้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะสำหรับคนที่อยากเล่นนะครับเล่นได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS เลยนะครับถ้าใครอยากเล่นนี่มันจะเห็นไหมเชิญเพื่อนรับคะแนนสะสมนะครับตรงนี้สำหรับคนที่ขึ้นซองสีเขียวตรงนี้นะครับสามารถเล่นกิจกรรมนี้ได้นะทุกคนตัวนี้นะครับตอนนี้นะครับผมมีอยู่ หนึ่งหมื่นแปดร้อย คะแนนนะครับผมก็จะมาแลกแล้วก็แจกอั่งเปากันนะทุกคนตัวนี้นะครับก็ทำไมถึงแจกตัวนี้นะครับเพราะ คนที่ชวนนะครับก็คือคนพวกนี้นะครับนี่ ตรงนี้นะครับผมก็จะไม่เอานะทุกคนผมก็จะเอาทำเปลี่ยนไปทำการแจก นะทุกคนตรงนี้นะโอเคเดี๋ยว สำหรับคนที่อยากลองเล่นนะทุกคนเดี๋ยวผมแนะนำกันก่อนนะสำหรับคนที่อยากลองเล่นนะครับตรงนี้คือเพื่อนๆต้องมีเพื่อนเยอะนะทุกคนตรงนี้ ถ้าเพื่อนๆไม่มีเพื่อนนะครับหรือใครที่จะชวนนะครับตรงนี้ก็แนะนำนะถ้าใครไม่มีเพื่อนที่จะชวนนะครับผมไม่แนะนำให้เล่นนะครับเพราะมันเสียเวลานะทุกคนเพราะไม่เสียเวลานะครับถ้าเพื่อนจะเล่นเองนะทุกคนจะเล่นเองก็พูดตรงๆไปเลยนะที่จะเล่นเองนะทุกคนนี่นะเรารับได้สูงสุดถึงวันละห้าสิบนะทุกคน ห้าสิบคะแนนเองโอ้โหโคตรน้อยนะเพื่อจะหาได้ตรงนี้นะครับนี่ หนึ่งพัน คะแนนก็โคตรยากนะทุกคนสำหรับคนที่จะหาจริงๆก็ ผมไม่แนะนำสำหรับเกม Picking Go นะตัวนี้มันเป็นแค่กิจกรรมหาเงินนะครับตรงนี้นะเป็นแค่กิจกรรมหาเงินเดียวมันก็จะสิ้นสุดแล้วนะตรงนี้นะครับสำหรับคนที่มีเพื่อนเยอะจริงนะครับก็ลองทำดูได้เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์มาให้ละกันนะครับสำหรับเกม Picking Go เกมนี้นะครับเล่นได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS เลยนะครับนี่ก็จะเป็นการทอยลูกเต๋านะครับเพื่ออัพบ้านของเรานะครับให้ปลดล็อกนะทุกคนเดี๋ยวนะ เฮ้ยอะไรเนี่ยทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเราลองเล่นลองดูก่อนอะ เดี๋ยวเราให้อาหาร เอ่อ สัตว์เลี้ยงของเราของเราก่อนนะนี่นี่เป็นน้องหมูนะทุกคนเป็นน้องหมูโอ้โหโคตรน่ารักเลยทุกคน โอเค เราสูงสุดถึงสี่สิบนะทุกคนสี่สิบเราก็น่าจะหมุนได้ประมาณสี่สิบครั้งนะเออไม่ใช่สี่สิบเดี๋ยวประมาณสิบครั้งนะครับ โอเคคลิกไปเลยทุกคน เฮ้ยสิบสองอ่ะ เฮ้ยคูณสองทุกคน โอ้โห ได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ยทุกคน เฮ้ยหมุนฟรีด้วยอ่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นเกราะป้องกันนะครับถ้าใครหมุนได้นะ อันนี้ผมมีอยู่ สองพันห้าร้อย ล้านนะทุกคน สองพันห้าร้อย ล้านนะสำหรับเกมหมู่เกมนี้นะนี่นี่เราก็กดตีไปเลยนะทุกคนเราไม่กลัวโอ้โห ระบบป้องกันเลยเนี่ยทุกคน ก็สนุกเหมือนกันนะเนี่ยทุกคน โอ้โห เฮ้ย สองร้อยห้าสิบ ทุกคน หากดคลิกไปยาวๆเลยนะครับ ตัวนี้คืออะไรอ่ะทุกคน โอ้ตัวนี้เป็นการจัดอันดับอ่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่อันดับ สิบสี่ นะ ก็ขออภัยกับเสียงรบกวนแล้วก็เสียงที่มันอาจจะไม่ค่อยดังนะทุกคน โอ้โห ได้เยอะเหมือนกันนะเนี่ยทุกคน เอาหมุนไปยาวๆเลยครับทุกคน โอ้โห คูณสองอีกแล้ว เราอยากปล้นบ้านคนยังเลยอะ โอ้โห อะไรเนี่ย เฮ้ย ได้ปล้นแล้วทุกคน ได้ปล้นแล้ว นี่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  ยี่สิบเอ็ดล้านทุกคน ยี่สิบเอ็ดล้านนะ เดี๋ยวเราจะมาหมุน เฮ้ย อะไรเนี่ย โอ้โห เราอยากได้เงินนะเนี่ยทุกคน เราอยากได้เงินนะ เฮ้ย สี่ล้านว่ะ โอ้โห โคตรน้อยเลย ไม่เป็นไรให้หมูเราปล้นนะ ได้มาเท่าไหร่วะทุกคน เฮ้ย สิบสองล้านอ่ะ เน่เน่เน่ปล้นไปแล้วนะทุกคน โอ้โห โคตรเยอะเลยครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาแลกลองดูนะทุกคน แลกนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรับตัวนี้ก่อนนะ โอ้โห ทำไมได้เยอะจังอะ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมากดรับแล้วก็มาแลกนะครับ แล้วก็จะมาแจกในรูปแบบอั่งเปาแล้วกันนะครับ ตรงนี้นะครับ สำหรับคนที่ชวนเพื่อนได้เยอะนะครับ ก็จะ สามารถรับพวกนี้ได้นะทุกคน โดยการแชร์ไปที่ Facebook แล้วก็ Messenger นะทุกคน Messenger นะครับ ตรงนี้ก็พูดกันตรงๆไปเลยนะครับ ตรงนี้เราก็กดรับนะครับ กดรับแบบนี้นะ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ทำการกด ที่แลกนะครับ ตรงนี้เราสามารถแลกได้ต่อวันนะทุกคน ก็จะขึ้นอยู่ตามนี้เลยนะทุกคน ขึ้นอยู่ตามนี้เลย ตอนนี้นะครับ เรามีอยู่ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย นะครับทุกคน เดี๋ยวผมก็จะแลกตัวนี้ละกันนะทุกคน ตัวนี้นะครับ สองร้อย บาทนะทุกคน สองร้อย บาทนะ มาดูกันว่าผมก็จะแจกเท่าไหร่นะครับ ก็ช่วงท้ายคลิปนะครับ เดี๋ยวผมก็จะบอกช่วงเวลาในการรับด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขออนุญาตทำการใส่เบอร์ละกันนะทุกคน โอเคนะครับเราก็ทำการกดถอนไปเลยนี่ทุกคน โอเคนะครับตรงนี้นะเดี๋ยวเราก็จะเลื่อนดูด้านบนนะทุกคน ว่าเงินมันเข้าหรือเปล่านะ อ่ะตอนนี้นะครับผมก็ทำการเข้ามาใน แอป True Money Wallet เรียบร้อยแล้วนะเดี๋ยวผมก็จะทำการสร้างอั่งเปาแล้วกันนะครับตรงนี้ผมก็จะทำการสร้างสองลิงก์นะทุกคนทำการสร้างสองลิงก์นะลิงก์ละอืมเท่าไหร่ดีทุกคนลิงก์ละเท่าไหร่ดี เอ่อ อืมเดี๋ยวผมคิดแป๊บหนึ่งทุกคน ลิงก์ละหกสิบละกันนะทุกคนหกสิบนะทุกคนตรงนี้นะ นี่ก็จะแจกหกสิบคนนะครับ สร้างซองอั่งเปาเลยนะทุกคนกดคลิกยืนยันนะครับ นี่ หลังจากนั้นนะครับผมก็จะทำการสร้างนะทุกคนทำการสร้างอีกครั้งนะครับ อืมอยู่ตรงไหนทุกคนนี่นี่นี่ตัวนี้นะครับผมก็จะทำการแจกสองซองนะทุกคนแจกสองซองนะครับเพื่อให้เพื่อนทำการรับกันนะครับสำหรับคนที่ อืมอยากรับ ได้เยอะก็ลองเข้าดูนะตรงนี้นะครับวิธีการรับก็จะง่ายมากๆเลยนะทุกคนง่ายมากๆเลยนะครับโอเคนะตรงนี้นะครับก็เดี๋ยวผมก็จะมาบอกวิธีการสอนแล้วกันนะครับตรงนี้สำหรับคนที่อยากรู้ก็ กดมาที่ YouTube กันเลยนะครับ
ก็โอเคนะครับ วิธีการรับนะครับก็จะง่ายมากๆเลยนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมก็จะทำการทิ้งลิงก์ให้เพื่อนๆนะครับทำการสุ่มสี่ลิงก์นะทุกคนทำการสุ่มสี่ลิงก์ใต้ล่างคลิปนะครับ จะมีด้านใต้สี แดงๆอยู่นะครับ เพื่อนๆสามารถรับได้เลยนะ ตรงนี้นะ ตรงนี้นะครับมันจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะทุกคนผมจะทำการทิ้งลิงก์ไว้ให้ แล้วก็ จะทิ้งลิงก์ อั่งเปาไว้ สองคลิปนะทุกคนสองคลิปนะครับ สมมติว่าเพื่อนๆกดเข้ามาลิงก์ใดลิงก์หนึ่งนะครับ กดเข้ามาตรงนี้นะ หลังจากนั้นนะครับก็ฝากกดติดตามกันด้วยละกันนะครับสำหรับช่องแรมซ่านะทุกคนหลังจากนั้นกดคลิกใต้ล่างคลิปนะครับ ก็จะเขียนบอกว่าลิงก์รับอั่งเปาฟรีนะครับ ตรงนี้สำหรับคนที่ขึ้นก็สามารถรับได้เลยนะทุกคนสามารถรับได้เลยนะครับ ไม่ต้องรออะไรนะครับ ตรงนี้ถ้าคลิปอัพเสร็จนะทุกคนผมก็จะทำการอัพลงนะทุกคนผมก็จะทำการอัพลงทันทีเลยนะครับสำหรับคนที่ รอติดตามนะครับ หรือใครที่พลาดนะครับ เพื่อนๆก็กดติดตามไว้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมแจกอีกแน่นอนนะทุกคนแจกอีกแน่นอนนะครับโอเคถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ หรือคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนนะครับ ก็ขอคนละผู้หนึ่งติดตามนะทุกคน แล้วก็ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อนะ ตรงนี้โอเคถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้หรือคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ คลิปนี้กันด้วยนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ